ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องนะครับผมกล้องแท็กเตอร์ M7040 นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมรถของผมนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดู วันนี้มาออกงานครับปั่นนาครับผมเพิ่งซื้อโรตารี่มาใหม่นะครับผม อันนี้เป็น M7040 นะครับผมรถออกมาปี 54 นะครับผม คิดว่าน่าจะประมาณ 7 ปี 8 ปีแล้ว นะครับผม อะไรก็จะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะผมเพิ่งหัดแต่งคลิปก่อนคลิปล่าสุดนะครับผมที่ไถพวนท่อก็ยังจะเป็นของเดิมพวกอะไรยังเดิม นะครับผมแต่วันนี้ ท่อได้เปลี่ยนเป็นของท่อช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม ในราคา 1,100 บาทนะครับผม การแปลงของผมนะครับผม เขาจะมีข้องอมาให้แต่ผมตัดข้องอออกนะครับผม ผมเอาแค่ข้อตรงของมันนะครับผมมาเชื่อมนะครับผมอันนี้รอยเชื่อมยังไม่ได้เก็บงานเลย อันนี้เก็บแค่รอยเชื่อมเหมือนดูมันจะขาดเดี๋ยวค่อยเชื่อมอีกแล้วก็พ่นสีนะครับผม อันนี้ลังเบียริโอ ปองเบียริโอ นะครับ เดี๋ยวให้ดูรถนะครับผม มันจะมีลายนิดหน่อยนะผมเวลาเก็บหัวงานอย่างเงี้ยมันเข้าป่า ยางก็เริ่มจะหมดแล้วอันนี้เป็นยางเดิมจากรถอยู่ กระทะนะผมรถไม่ค่อยใช้งานครับรถ 3,000 ชั่วโมงครับผม รถ 3,000 ชั่วโมงแต่รถออกมานานมากปี 54 ด้านหน้าก็จะบุกเบิกมากนะครับผม ลุยอยู่นะครับผมทำงานก็ลุยอยู่ อันนี้รอยบุบไม่รู้โดนอะไร นะครับสติกเกอร์อะไรเริ่มลอกหมดแล้ว แต่ว่าใบมีดยังไม่สั่นนะครับผมเริ่มมีอาการนิดนึงแล้วเพราะว่าปีนี้ รับงานเริ่มรับงานนะครับผม ก็พอออกมา คันนี้ก็หมดงวดแล้ว ยางหน้าเปลี่ยนใหม่จะได้เปลี่ยนรอบสองน่าจะพร้อมกันกับล้อหลัง เจ็บหนัก ยางหน้าเนี่ยเส้นละ 13,000นะครับผมเนี่ย แพงมากว่านะครับผมเพราะว่าแต่ละสถานที่ราคามันไม่เท่ากันนะครับผม นี่กระจังหน้าก็ยังดีนะครับผมไม่ค่อยได้ชนมาก ไฟตาอะไรเนี่ย ฝุ่นเริ่มเข้าแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูข้างบน นะครับ อันนี้จะติดตะแกรงเสริมมานะครับผม บอกก็ฉีกนิดนึง นะครับมาดูด้านหน้าของรถนะผม เมื่อขึ้นมาแล้วจะเห็น นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนนะครับผมแต่ก่อนมันจะสั้นครับผม มันจะสั้นอยู่ประมาณนี้ แล้วทีนี้เวลาเราเดินหน้าถอยหลัง วัยรุ่นใช้ความเร็วครับผมจับตรงนี้แบบแต่ก่อนมันจะอยู่ประมาณนี้ตัวดึงมันอะ มัน ไม่ทันใจครับผมพอมาเปลี่ยนตัวนี้มันยาวขึ้นครับผม ใส่คลัตช์ดึงหน้าถอยหลังเร็วครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมเป็นหัวแต่งไทเทเหมือนกัน เนี่ยโฟกัสนะ มันแสงนะครับผมเนี่ย มันมีเกลียวให้นะครับผมมันใส่ได้ถ้าใครอยากรู้วิธีเดี๋ยวมันนึง ลองคอมเมนต์มาว่าจะสอนไหมถ้าทำเป็นก็ไม่เป็นไร ดูจอ 3,354 ชั่วโมง ไม่ใช่สิ 3,335 ชั่วโมง จุดนี้น่าจะเป็นนาทีหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงแล้วกัน เสียงนี่ผมขอผ่านก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมรีวิวให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ากล้องตัวนี้อ่ะ ไมค์มันไม่ดี มันเป็น vivo S1 Pro นะครับผม ก็ผมบอกตรงๆเลยไมค์มันไม่ดี ถ้าฟังแล้วผมกลัวจะเสียชื่อเสียงนะครับผม ท่อของเขานะครับผม เดี๋ยวให้ดูโรตารี่ใหม่นะครับผม อันนี้ออกมาสดๆร้อนๆนะครับผม มันใหม่นะ มันใหม่นะ แต่แค่มันตีนาเป็นนาแห้งอะ ฝุ่นมันเกาะ เนี่ย ออกมาก็ 66,000 ครับผม การทำงานของเขาดีนะครับผม ฟาร์มาเทคครับ ออกมาจากอุดรบางสามหมอครับ นี่แหละครับผม รถ 6-7 ปี สภาพก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ฟังเดินเบาแล้วกัน ฟังเดินเบากันแล้วครับ เดี๋ยวจะเบิ้ลให้นิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าเสียงไม่น่าจะชัดนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปั่นนาให้ดูนะครับ เพราะใครอยากเห็นว่าฟาร์มาเทค หรือโรตารี่สำหรับรถใหญ่นะผม บางคนเขาจะใช้ตาช้างหรือตาอะไรก็ไม่รู้ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ครับผม ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเบา และความแข็งแรงผมว่ามันน่าจะแข็งแรง เดี๋ยวผมรอดูในอีก รอดูการใช้งานก่อนนะครับผม แต่ว่าการทำงานเนี่ย อันนี้ผมปั่นรอบแรกเพราะว่าไถนามันเป็นนาแบบ แต่ก่อนมันไถนาตอนดินเปียกแล้วดินมันเป็นก้อนใหญ่ มันไถไม่หาบนะครับผม แล้วตอนนี้จะได้ไถ2รอบนะครับผม ครับผม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม